สื่อสังคมออนไลน์สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสร้างเกมการศึกษาใน Blooket กันนะฮะ ซึ่งเป็นเกมที่เราสามารถใส่คำถามลงไปแล้วเราเลือกประเภทเกมได้นะฮะ แล้วก็ฟรีแล้วก็ดีด้วยนะครับเนี่ย อันแรกเราเข้ามาที่เว็บไซต์ของ Blooket กันได้เลยนะฮะ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรามากดที่ Get Start ตรงนี้นะครับอ่ามันจะทำให้เรา Sign up หรือคือการ สมัครนะครับ ไอ ดี ในการเข้าใช้งาน ปกติเราก็ใช้อีเมลในการสมัครนะฮะ เนี่ยผมก็เลือกอีเมลไปเลยนะครับ อันนี้มันขึ้นแบบนี้ก็คือผมเคยสมัครไปแล้วนะฮะ ใครเคยสมัครมาแล้วก็มาที่ล็อกอินตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็กดให้มันล็อกอินโดย Google ได้เลย ผมชอบเว็บไซต์สมัยนี้นะ คือมันกดเชื่อมกับ Gmail เราได้เลยนะฮะ เมื่อเข้ามาแล้วหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ My Set ตรงนี้ก็คือเกมที่เราสร้างไว้ อันนี้ที่ผมสร้างไว้นะ คือผมสร้างไว้เยอะๆ เพราะว่าทดลองว่าเฮ้ยมันจำกัดหรือเปล่า เพราะเรามาสร้างฟรีใช่ไหม ปรากฏว่ามันก็ไม่ได้จำกัดอะไรนะ อ่า ถ้าจะเล่นก็กด play ตรงนี้นะครับ อันนี้คือเอารหัสห้อง นะฮะมาใส่ตรงนี้แล้วนักเรียนก็กดเล่นได้นะครับ อ่า แต่ทีนี้เราจะมาสร้างเกมนะฮะเพื่อให้นักเรียนเราเล่นกันนะฮะ มาดูว่าเราจะทำยังไงกันนะครับ อ่า อันนี้เป็นเกมที่ผมสร้างไว้แล้วนะครับ มาลองทดลองดูก่อนแล้วกันนะฮะ ก่อนจะไปสร้าง ผมทำไว้หนึ่งคำถาม มีโซโล่กับ host ถ้ากดที่ host ก็คือเปิดเป็นห้องเล่นแบบออนไลน์ แต่กดโซโล่ก็คือเล่นคนเดียว แบบนี้นะฮะ ซึ่งเด็กผมเป็นเด็กประถมไม่มีโทรศัพท์ผมก็จะชอบกด โซโล่เพื่อเล่นแบบฉายขึ้นจอแล้วก็ให้เด็กเล่นพร้อมกัน อ่านี่นะฮะ ผมเลือกแบบเค้กแล้วกันฮะ แบบเป็นร้านเค้กนะฮะ อ่ามี save อยู่แล้ว ผมลบ save เล่นใหม่เลยนะครับ เอาละนะครับ อันนี้มีโบนัสนะฮะ อ่าได้อะไรก็ช่างมันนะครับ ไม่ต้องไปสนใจ โอเคนะครับ อ่ากด continue ให้สอนไหมมี tutorial ด้วยนะฮะ ไม่เอา โอเค กดนะครับ อันนี้มันจะมีคำถามให้เราตอบนะครับ เกมอ่าทำร้านขนมเนี่ยนะครับ ถ้าเราตอบถูกเราก็จะได้ขนมมาเสิร์ฟลูกค้าครับ มาขายลูกค้าอ่าขายได้เราก็จะได้เงินเป็นแต้มของเรานะฮะ ถ้าจะเราจะเสิร์ฟขนมอีกเราก็ต้องกดตอบคำถามอีกนะครับอ่าเพราะฉะนั้นยิ่งมีคำถามเยอะๆเกมนี้ยิ่งสนุกครับนี่นะครับ ถ้าตอบผิดก็ไม่ได้เมนูมาเสิร์ฟลูกค้าครับ คะแนนก็ไม่ได้นะฮะ เวลาหมดเราก็ไม่ได้คะแนนนะครับ นี่แบบนี้นะ โอเคอ่าลองกดออกดูนะครับ อ่าทีนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาลอง เริ่มต้นสร้างกันดูนะฮะว่าการจะสร้างเป็นแบบนี้มันยากไหมนะครับ มาที่ create ตรงนี้ฮะ นี่นะครับ create เข้ามาแล้วอย่าเพิ่งงงนะฮะตอนแรกผมก็งงแต่มันไม่ได้มีอะไรงงเลยฮะตรงนี้ ตรงนี้ใส่ภาพปกเกมไม่ต้องสนใจ ตรงนี้ใส่ชื่อเกมของเรานะฮะ โอเค ผมตั้งชื่อว่าเกมสังคมฮาเฮแล้วกันนะฮะไม่รู้มันจะฮาเฮไหมเหมือนกันนะอ่าตรงนี้เปิดเป็น Public ก็คือใครก็เล่นได้โอเคนะครับ อ่าคือตรงเนี้ยแทบไม่ต้องไปตั้งอะไรมันเลยนะครับ โอเคกด create your set ได้เลยนะครับ รอสักครู่อ่าได้มาแล้วครับเกมของเราครับทีนี้เราต้องเอาคำถามมาใส่ก่อนนี่ add question ตรงนี้นะฮะ ปึ๊บตรงนี้ใส่คำถามลงไปครับ ซึ่งเว็บไซต์นี้คือดีมากเลยนะฮะคือเราสามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยได้นะฮะ พิมพ์แล้วไทยไม่ตกไม่หลุดคำไม่หลุดสระอะไรนะครับอ่าตั้งเป็นคำถามขึ้นมาหนึ่งคำถามนะครับผมจะตั้งว่า อาเซียนมีกี่ประเทศละกันนะฮะโอ้โห ก็ถือว่ายากนะสำหรับเด็กประถมนะฮะแล้วก็มาใส่คำตอบครับ มีให้เลือกทั้งหมดสี่ช้อยครับ อ่ามีหนึ่งประเทศ มีอะไรอีกดิ มีสองประเทศนะฮะอ่านี้ ห้าประเทศอันนี้ สิบประเทศคำตอบที่ถูกต้องของมันก็คือสิบประเทศใช่ไหมอ่าเรามาติ๊ก cursor ถูกต้องตรงนี้ไว้นะครับ เพื่อที่โปรแกรมมันจะได้รู้ว่าเออข้อที่ถูกคือข้อนี้นะสิบประเทศนะ นะครับอ่าใส่สัญลักษณ์พิเศษอะไรได้นะฮะ แต่ไม่ต้องใส่ก็ได้นะโอเคเวลาในการตอบข้อนี้เท่าไหร่อ่าให้มัน random ก็คือสลับคำตอบกันไหม โอเคนะครับแล้วก็ save ครับ ได้มาแล้วครับหนึ่งคำถามครับเรา add เพิ่มอีกหลายๆคำถามครับโอเคเพื่อนๆก็ทำกันเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะ เร่งภาพไปนะครับ เอาละนะครับเพื่อนๆก็ใส่ไปเลยนะครับเป็นวิชาอะไรเพื่อนก็พิมพ์คำถามลงไปได้เลยนะครับแล้วเวลาเราไปเลือกเล่นเกมเนี่ยมันจะเลือกประเภทเกมแล้วมันจะเอาคำถามที่เรามีแล้วเนี่ยใส่ไปให้อัตโนมัติเลยนะคือดีมากนะฮะ เอาละนะครับผมเอาสักสามข้อแล้วกันนะตอนนี้ก็คือน่าจะได้ครบแล้วนะครับ อ่า save ไว้นะครับ จากนั้นมาดูที่ชื่อเกมที่เราตั้งเมื่อกี้ครับอยู่ไหนวะ โอเคนี่ไงสังคมฮาเฮนะฮะ อ่าเข้าโหมดโซโล่นะครับ โอเค รอสักครู่นี่ไงมีตัวเลือกนะฮะรูปแบบเกมให้เลือกเยอะเลยนะฮะมีห้าแบบ ถ้าเล่นแบบออนไลน์แบบเป็น host ก็จะมีเพิ่มขึ้นหลายแบบผมเอาแบบ Factory ให้ดูก่อนละกันนะครับอ่าเลือกเวลาในการเล่นนะฮะจะเล่นกี่นาทีดีนะครับเพราะนี้มันเป็นแบบว่าตอบคำถามแล้วเก็บคะแนนไปเรื่อยนะฮะ เอาละนะครับมาแล้วตัวอย่างไม่ต้องนะฮะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเองนะครับอ่าตอบคำถามนะครับตอบไม่ถูกนะฮะถ้าตอบถูกแล้วขีดด้านบนก็จะเพิ่มนะครับมาดูว่าถ้าเพิ่มเต็มแล้วมันจะเป็นยังไงนะ อ่าสีของธงอาเซียนโอเคตอบถูกทั้งหมดแล้วนะครับก็จะให้เลือกสัตว์นะฮะที่จะมาทำงานในโรงงานของเรานะครับเป็น Factory นะครับผมเลือกเอาเจ้ากวางนะฮะเห็นไหมมันก็จะทำงานถ้าเวลามันถึงมันก็จะปั๊มเงินออกมานะครับแบบนี้นะ อ่านี่นะฮะ เห็นไหมเงินมุมขวาบนนะครับเห็นไหมครับอ่าเราได้ตามจำนวนสัตว์ที่เราเอามาใช้แรงงานแล้วมันดูโหดร้ายจังเลยวะ นะครับอันนี้ก็คือเกมโรงงานนะครับเกมโรงงานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูเกมอื่นกันบ้างนะฮะ วิธีการเราก็ออกมาได้เลยนะครับอ่าแล้วเราก็กลับมาที่สังคมฮาเฮเรากดโซโล่ใหม่นะฮะ เลือกประเภทเกมอย่างอื่นได้เลยครับผมเอา Tower Defense Tower Defense นี่จริงๆเป็นแนวเกมที่สนุกมากนะฮะไม่รู้ว่าคุณครูจะเคยเล่นกันไหมนะครับแต่นักเรียนเคยเล่นแน่นอนนะครับ มีทั้งในมือถือในคอมในอะไรเยอะมากอ่าตอบคำถามให้มันถูกนะครับถ้าตอบถูกเราจะได้เงินมาเพื่อเอาไว้ใช้ซื้อ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะซื้อนักรบของเราเอาไว้ปกป้องปราสาทเรานะครับนี่เห็นไหมได้เงินมาแล้วสี่บาทนะฮะ ก็จะมีราคาของนักรบที่ให้ซื้อนะครับไอ้ตัวนี้สองบาท ซื้อแล้วมาวางวงกลมคือรัศมีการโจมตีของมันฮะ อ่าผมซื้อได้สองตัวเพราะผมมีสี่บาทนะฮะตัวละสองบาทครับอ่าใช้ทางคณิตศาสตร์ได้ด้วยนะฮะ นี่เมื่อถึงรอบมันที่เราวางเสร็จแล้วแล้วเรากดเริ่มนะฮะศัตรูก็จะเดินมาตามทางครับเห็นไหมฮะตรงลูกศร อ่าเมื่อกี้จบแล้วนะครับเพราะว่ามันเดินมาแล้วไอ้เจ้าเป็ดเรามันยิงเร็วมากนะฮะ อ่าตอบให้ถูกนะฮะถ้าตอบถูกแล้วเราก็จะได้เงินมาซื้อนะครับถ้าตอบผิด เงินเราก็จะไม่ได้นะฮะมันก็เกมก็จะยากขึ้นไม่ต้องสงสัยว่าทำไมมันง่ายจังเลยนะฮะคือมันมีหลายเวฟครับมันมีหลายด่านครับเห็นไหมมันจะมาเรื่อยๆฮะมันจะมีตัวเก่งขึ้นมาเรื่อยๆครับมันจะเดินออกมาจากลูกศรและถ้ามันเดินมาถึงกากบาทพลังชีวิตเราจะลดฮะถ้าลดหมดเราก็แพ้เกมครับ แต่ถ้าเราปกป้องปราสาทเราจนถึงเวฟสุดท้ายนะฮะเราก็จะชนะครับเกมนี้คือมีกฎการเล่นที่สนุกมากนะฮะแถม เอามาใช้ในการคิดคณิตศาสตร์ได้ด้วยนะฮะเรื่องของการซื้อตัวละครจากเงินที่เราตอบคำถามถูกนะครับผมชอบมากนะฮะนี่เห็นไหม อ่าแต่ละตัวก็จะมีความสามารถไม่เหมือนกันนะฮะศัตรูด้วยเหมือนกันนะฮะศัตรูเนี่ยยิ่งสีอื่นสีใหม่มันก็จะเก่งขึ้นตามสีเห็นไหมครับ น่ะจัดการไม่ทันแล้วหลุดมาหนึ่งตัวครับดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะ หลุดมาแล้วครับ ถึงกากบาทแล้วครับเห็นไหมฮะเลือดเราลดนะครับ เนี่ยเราก็ตอบคำถามนะครับถ้าเราตอบผิดเยอะๆเราก็ไม่มีตังค์ไปซื้อตัวละครนะฮะเกมนี้ผมพูดนานหน่อยเพราะว่าผมเนี่ยอยากสนับสนุนให้ ทำคำถามลงในเกมนี้มากกว่านะครับเพราะมันจะสนุกกว่านะฮะ นี่นะครับมาแล้วโอ้โหเห็นไหม พอมาด่านใหม่เริ่มยากขึ้นแล้วเว้ย นะฮะ เนี่ยเอาละเริ่มจัดการไม่หมดนะฮะเริ่มเหลือเยอะกว่าเดิมแล้วนะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะฮะตัวอย่างนะครับจากแมป Tower Defense นะฮะเอาไปดูเกมอื่นกันบ้างนะฮะ เอาละนะครับทีนี้ออกมากลับมาหน้าแรกเรานะครับ อ่า นะฮะวิธีการก็คือก้าวไปเลยนะครับถ้าไม่เล่นแล้วนะฮะ อ่ามาที่สังคมไฮเฮเราอยู่ไหนวะ <laughs> สังคมไฮเฮโอเคนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะ อ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าเป็น host ดูบ้างนะฮะ นี่เข้าเป็น host ก็จะมีเกมให้เลือกหลากหลายมากขึ้นนะครับเพราะมันมีเกมที่แข่งกันแบบออนไลน์ได้นะฮะ เมื่อเราเลือกเป็น host แล้วคือเป็นเจ้าของห้องนะ อ่าโอเคครับเนี่ยกำหนดกติกาในเกมในห้องของเราได้นะฮะ อ่าเลือกจำนวนคำถามเลือกเวลาอะไรต่างๆนะครับ กด host now นะครับ รอผู้เล่นเข้ามานะครับ จากนั้นเราก็สามารถ copy ลิงก์ตรงนี้นะครับนี่ ส่งให้ผู้เล่นเราทาง ไลน์ หรือทางเฟซก็ได้ หรือจะเอารหัสตรงนี้ ส่งให้ผู้เล่นและผู้เล่นเข้าเว็บนี้แล้วก็กรอกรหัสตรงแรกได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมขออภัยจริงๆ ว่าผมอยู่คนเดียวตอนนี้ ผมไม่สามารถจะทดสอบให้ดูได้นะฮะแต่คงไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ท่านเพื่อนจะไปทำตามนะ เอาล่ะนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะมีประมาณนี้นะสำหรับเว็บไซต์สร้างเกมดีๆอีกหนึ่งเว็บที่คนไม่ค่อยพูดถึงกันก็คือ Blooket นะฮะ ผมทดลองแล้วผมไม่เจอแบบว่าข้อจำกัดอะไรเลยนะ เออ ซึ่งมันดีมากจริงๆนะฮะเพื่อนๆก็ลองไปใช้กันดูนะครับสำหรับวันนี้สื่อสังคมออนไลน์ลามแล้วครับ สวัสดีครับ